ถ่ายเอาไว้ ตอนที่คุณพิธาลุกขึ้นขอหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาล เป็นภาพที่ถ่ายมุมนี้และช่วงหน้ากลับมาฮะ
เอกสารจากศาล รัฐธรรมนูญนะครับมีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับและถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ฝากให้หน่อยนะ สวัสดีครับคุณวิโรจน์ขอบคุณนะครับอนุญาต
ครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ครับที่
ขอบคุณมาก
ให้ความ เคารพ ได้ ได้เคารพในกติกาของสภา จะเปลี่ยนแปลงไปครับ ไปทำหน้าที่ เป็น เป็นว่า ทำหน้าที่ เปลี่ยนแปลงครับ ขอบคุณมากและก็ ได้ทำหน้าที่